สวัสดีครับ กิตติศักดิ์เปรี้ยงกระโทกนะครับ วันนี้ก็ยังพูดถึงความเสี่ยงของธุรกิจเครือข่าย หลายคนไม่กล้าทำไม่กล้า คิดที่จะทำเลยว่าคิดว่ามันมีความเสี่ยงนะครับ เรามาดูกันแล้วการวิเคราะห์นะครับว่าธุรกิจเครือข่ายนี้มันเสี่ยงหรือเปล่า ผมยกตัวอย่างของบริษัท Rich วันทูไนน์ที่ผมทำอยู่เลยนะครับ ซึ่งลงทุนเพียง สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท นะครับ แล้วสามารถสร้างรายได้ได้ นะครับ แล้วเรามาดูกันว่า มันเสี่ยงตรงไหนนะครับ เราพูดถึงธุรกิจที่ ที่เป็นระบบเป็นการสร้างทีมมีผัง binary นะครับ พอพูดถึงผัง binary คนทั่วไปก็จะมองว่าโอ้ยแชร์ลูกโซ่ เป็นแบบแชร์ลูกโซ่ เป็นแบบลูกโซ่ ไม่ได้พูดเป็นแบบเครือข่ายเนาะ นะครับ ลักษณะของเครือข่ายมีหลายแบบนะครับตั้งอย่างเช่น เเป็นดาวรอบตัว stair step เป็น binary เป็น trinary อย่างเงี้ยครับ เป็น trinary ก็คือสามขาสามสายงาน นะครับ แต่ที่ Rich พันธุนายเป็น binary ทำไมถึงเป็น binary เพราะเป็น แผนธุรกิจที่สามารถช่วยกันได้ เป็นแบบสากลทั่วโลกเขาทำกันนะครับ ถ้าพูดถึงแล้วนะ ก็คือมันติดตัวเราได้แค่สองคน คนที่สามเราแนะนำก็ต้องไปต่อ คนที่เราแนะนำมาอีกครั้งหนึ่งเราแนะนำอีกคนหนึ่งเราก็ไปต่อคนแนะนำ อีกต่อหนึ่งซึ่งมันช่วยกัน คนที่สองอาจจะไม่ได้แนะนำใครเลย แต่เราก็สามารถแนะนำไปต่อไปต่อเรื่อยๆ นะครับ เราก็จะได้ค่าแนะนำแบบนี้นะครับ แล้วก็พอถ้าต่อสองข้างเราก็จะได้ค่าจับคู่เขาเรียกว่าค่า balance ทีม อย่างเงี้ยครับ วิธีการที่ที่เขา มีผลตอบแทนมีระบบในการจ่ายเงินให้เรา แต่ทีนี้ เรามาดูความเสี่ยงกันก่อนนะครับ ว่าธุรกิจนี้มันเสี่ยงไหม เราไปซื้อของที่ตลาดไปซื้อของร้านสะดวกซื้อ เราซื้อของในราคาสมมุติว่า นะครับ ซื้อสบู่ก้อนหนึ่งราคาหนึ่งร้อยบาท เราได้ได้ของมาแล้ว นะครับ มันก็จบนะครับ แล้วก็เราได้ของมีความเสี่ยงไหมครับ มีใครมาหลอกเราอีกไหมว่าให้เงินเพิ่มไป เปล่าเลยนะครับ แต่ถ้าสบู่ก้อนนั้นมีคุณภาพที่ดีเราใช้แล้วผิวเนียนผิวนุ่ม เราก็ไปบอกต่อนี่สบู่นี้ดีนะ สบู่นี้ใช้แล้วดีมากเลยนะครับ หรือว่าเราไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนู้นร้านนี้ผัดหมี่ร้านนั้นนะครับ บอกว่าดีดีดีนะครับ แล้วเราก็ บอกต่อให้เพื่อนๆไปไปกินไปซื้อไปใช้ อย่างเงี้ยนะครับ หรือไปที่สวนอาหารแห่งหนึ่งนะครับ บรรยากาศดีมากก็ถ่ายวิวทิวทัศน์ถ่าย location แชร์ตำแหน่งไว้พร้อม นะครับ ว่าร้านอาหารนี่ดีน่ามานั่งอย่างเงี้ยนะครับ ราคาถูกอาหารอร่อยอย่างเงี้ย เราเป็นตัวแทนการขายให้เขาแล้วใช่ไหมครับ นะครับ แล้วก็ซื้อของกลับบ้าน ได้ของกลับเอามากินมาใช้ ก็จบใช่ไหม นะครับ ไม่มีความเสี่ยงแบบนี้เราเรียกว่าไม่มีความเสี่ยง แต่ธุรกิจเครือข่ายที่หลายคนมองว่าเป็นความเสี่ยง โอ้ มองครั้งแรกเลย มันเป็นแชร์ลูกโซ่ พอมันเป็นแชร์ลูกโซ่ก็เลยนึกว่ามันเสี่ยง <coughs> ขอโทษนะครับ เราก็ลองคิดดูนะครับว่า ถ้า เราไปซื้อของสมมติ Rich วันทูไนน์ก็แล้วกัน คุณลงทุนสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเพื่อ ซื้ออินคาโอเมก้าออยล์เนี่ย มากินเพื่อดูแลสุขภาพ เพราะว่าเขาดูแลได้ตั้งแต่ปวดเมื่อยเหนื่อยเร็วเจ็บข้อเจ็บกระดูกเป็นโรค เกาต์โรครูมาตอยด์โรค นะครับเขาดูแลได้ดูแลให้ดีขึ้นได้โรคโดยเฉพาะโรคโรคไตนี่ก็ใช้ได้ดีโรคเบาหวานความดันใช้ได้นะครับเพราะว่าเราทดลองเรามีผู้แชร์ประสบการณ์เยอะแยะมากมาย ทีนี้มาพูดถึงความเสี่ยงเราซื้อ อินคาโอเมก้าออยล์ขวดละสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทจ่ายตังค์ได้ของจบไหมครับ ก็จบ มันไม่ได้มีความเสี่ยงใช่ไหมมันไม่ได้มีความเสี่ยงเลยก็เราซื้อจ่ายเงินไปซื้อสินค้าออกมาเราก็ได้ของแต่สิ่งที่สำคัญ ที่มันเป็นระบบที่บอกว่าเครือข่ายก็คือเราได้ธุรกิจกลับบ้านมาด้วย เราได้รหัสสมาชิกเพราะเราสมัครเป็นสมาชิก นะครับเราก็ ไปบอกต่อ บอกต่อเหมือนกับที่เราเคยบอกครับเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกินผัดหมี่กินส้มตำอร่อยเราก็บอกต่อแต่นี่เราก็บอกต่อครับกินอินคาโอเมก้าออยล์แล้วดีมากๆนะครับมันช่วยให้การปวดเมื่อย เหนื่อยเร็วเนี่ยมันหายไปมันดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> โรคต่างๆที่มันทุเลาเบาบางลง มันดีเราก็เลยไปบอกต่อว่ากินอันนี้ดีนะ นะครับเราก็ไปบอกต่อเลยครับเขาก็ซื้อตามปกติ เขาซื้อถ้าเขาสมัครสมาชิกก็ราคาสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทถ้าไม่สมัครขายราคาปลีกก็ห้าร้อยเก้าสิบตามราคาข้างขวดอย่างเงี้ยครับเขาก็ซื้อกินไป เขาซื้อกินเขาจ่ายเงินเขาก็ได้รับของมันก็จบอะครับเห็นไหมว่ามันมีความเสี่ยงไหมครับเราต้องดูตรงนี้นะแต่ถ้าใครคิดจะทำธุรกิจก็คือสมัครเป็นสมาชิก นะครับแล้วก็ทำระบบเรียนรู้ระบบจากห้องประชุม นะครับ เพราะว่าธุรกิจ Rich วันทูไนน์ เป็นธุรกิจที่สมัครฟรี ไม่มี ไม่มีการรักษายอด นะครับเราซื้อครั้งเดียวแล้วก็มีธุรกิจอยู่ในครอบครัวเราตลอดไปเลย นะครับเรียกว่าตลอดไปเพราะว่าอะไรรหัสไม่มีวันตายเพราะว่ามันไม่ต้องรักษายอดเอ่อสามารถเป็นมรดกได้ให้ลูกให้หลานทำต่อได้เลยนะครับนี่คือธุรกิจ Rich วันทูไนน์ที่พัฒนามาจนถึงที่สุดแล้วในยุคนี้นะครับยุคที่เป็นโควิดคนออกจากบ้านไปไหนไม่ได้ นะครับเรามาทำธุรกิจนี้ก็จะมีเงินใช้ เราเห็นไหมครับว่ามันมีความเสี่ยงตรงไหน นะครับหลังจากที่เราซื้อของ จ่ายเงินได้ของแล้วก็ มันก็จบนะถ้าพูดแล้วแต่ที่ Rich วันทูไนมันได้ธุรกิจกลับมาบ้าน พอเราไปแนะนำบอกต่อเราได้ค่าแนะนำ อย่างเเราบอกว่าอุ๊ยอันนี้มันช่วยในเรื่องแก้ปวดเมื่อแก้เมื่อยได้นะ เพื่อนบ้านเราก็เอาไปไปลองกินดู นะครับ โดยสมัครสมาชิก เราก็ขายในราคา สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทบวกค่าส่งอีกห้าสิบ บาทเป็นสี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับเขาซื้อไป เรา ก็จะได้ค่าแนะนำจากบริษัท บริษัทไม่ได้เอาเงินจากที่เขาซื้อนะครับมาจ่ายเราบริษัทจ่ายเองเพราะว่าเราเป็นตัวแทนในการขายเหมือนกัน นะครับเขาก็ให้ค่าแนะนำมาห้าสิบบาท นะครับ และทีนี้ เมื่อเราแนะนำฝั่งซ้าย ขวดหนึ่งเราก็ไป แนะนำเพื่อนบ้านคนอื่นๆๆถ้าเขามานะครับเขามาเขาเออเห็นว่าเออเออสินค้านี้ดีเขาก็กิน เขาก็มาต่อข้างขวาพอมาต่อข้างขวาเขาก็ เราก็จะได้ค่าแนะนำอีกห้าสิบบาท แต่ทีนี้สิ่งที่มากกว่านั้นเรียกว่าระบบหรือทีมนั้นก็คือว่าเราจะได้ค่า balance ทีมก็คือค่าจับคู่ พอมีฝั่งซ้ายฝั่งขวา นะครับกินคนละหนึ่งขวด นะครับเราก็จะได้ค่าจับคู่อีกห้าสิบบาทก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อย พี วี นะครับเพราะว่าหนึ่งขวดสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเท่ากับสามเอ่อเท่ากับหนึ่งร้อย พี วี เนาะเราได้ค่าแนะนำห้าสิบบาท เราได้ค่า ค่าแนะนำเนี่ยห้าสิบบาทสองคนก็เป็นร้อยหนึ่งค่าบริหารทีมอีกห้าสิบบาทเป็นร้อยห้าสิบบาท นี่จากการทำงานแค่นี้เองนะครับเราก็ เพราะว่าถ้าเรากินดีเราก็บอกต่อมันก็มีรายได้ แต่ทีนี้ถ้าอีกสองคนนั้นนะครับซ้ายขวาของเราเขากินดีเหมือนกัน เขากินดีเหมือนกันเขาก็ไปบอกต่อทำเหมือนกันเขาก็จะได้ร้อยห้าสิบเหมือนกัน นะครับต่างคนก็ต่างเราได้ร้อยห้าสิบเราที่อยู่ข้างบนเป็นคนแนะนำสร้างทีม เราก็จะได้อีก นะครับเมื่อมีต่อมาอีกข้างละสองร้อยเราก็จะได้ค่าบริหารทีมอีกหนึ่งร้อยบาท นี่เรายังไม่ได้ทำใช่ไหม ยังไม่ได้ทำต่อแต่เขาบอกต่อแล้ว นี่คือการขยายองค์กรสร้างเครือข่ายแล้วถ้าอีกสี่คนล่ะครับอีกสี่คนที่เขากินดีแล้วเขาก็ไปบอกต่ออีกเขาก็สร้างของเขาเขาก็บอกต่อคนของเขาเขาก็บอกต่อเพื่อนของเขา นะครับก็จะกลายเป็น คนที่บอกต่อตอนนั้นเขาจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ อีกชั้นบนนะครับก็จะได้อีกร้อยร้อยอย่างเงี้ยครับแล้วเราอ่ะ เราก็จะได้กลายเป็นสองร้อยเพราะมันมีข้างละสี่ใช่ไหมครับ ข้างละสี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้อีกสองร้อยนี่คือเรายังไม่ได้แนะนำต่อนะครับแต่ถ้าเราแนะนำต่อเราติดตัวเองไม่ได้ใช่ไหมเราก็ไปต่อคนข้างล่างอีกสี่คนอีกอีกสองคนซ้ายขวาสุดของเราเพื่อสร้างระบบให้มันเข้มแข็ง ช่วยองค์กรเพราะฉะนั้น เราก็จะช่วยคนข้างล่างขึ้นมา ใช่ไหมครับ นี่คือระบบเครือข่าย มันก็จะขยายไปเรื่อยหนึ่งวันนะครับมีสองคนสองวันสี่คนสามสามวันแปดคนนี้มันขยายไปเรื่อยลองนึกดูนะครับเมื่อไปถึงเก้าวันสิบวันเนี่ยคนในองค์กรนี้จะขยายใหญ่โตขยายใหญ่โตแล้วเขาซื้อเมื่อไหร่เราได้ด้วยอ่ะ เราหลอกเขาไหมถามจริง ผมถามว่าเราหลอกเขาไหม เรากินดีเราบอกต่อเขาไปซื้อเขากินดีเขาบอกต่อ เราไปหลอกใครใช่ไหมครับเราไม่ได้หลอกใคร เราก็ได้ธุรกิจเพราะว่าเราเป็นคนแรกที่มา เราสมัครก่อนก็อยู่บนผัง เราก็แนะนำบอกต่อ นะครับพอเขาซื้อเขากินเขาใช้เขาถูกใจอ่ะ เพราะว่าปกติเขาเราซื้อกินมันจบตั้งแต่เราจ่ายเงินรับของ แต่ที่นี่มีธุรกิจที่เราบอกต่อแล้วเราเราได้ตังค์ ผมทำมาตั้งแต่ เดือนมกราจนถึงปัจจุบันมีรายได้เข้าทุกสัปดาห์ ไม่ว่าจะเป็นสองร้อย สามร้อย สี่ร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยตอนนี้เป็นพัน นะครับเพราะระบบนานขึ้นนะครับจำนวนคนก็มากขึ้นเขาก็ซื้อกินของเขาครับ เราไม่ต้องมายุ่งยากหรอกเขาก็ซื้อกินของเขา แต่เรา เป็นคนที่แนะนำคนแรกๆใช่ไหมครับเราก็แนะนำเขาไป ทำตามหน้าที่ของเราแล้วพอใต้องค์กรเราซื้อเราได้ด้วย ใช่ไหมครับ เรานึกถึงธุรกิจสะดวกซื้อที่ใหญ่ๆใช่ไหมเขาไม่ต้องมาขายเองเห็นไหมครับก็มีร้านสะดวกซื้ออยู่ทั่วประเทศเป็นหมื่นสาขา เป็นหมื่นสาขาแล้วสมมติว่าถ้าถ้าเขาได้สาขาละ วันละพันบาทอย่างเงี้ยหมื่นสาขาได้เท่าไหร่เขามีเงินเป็นล้านต่อวัน แต่ที่นี่ธุรกิจ Rich One Two Nine เราสามารถสร้างองค์กรได้เพราะอะไรครับ เพราะเรามีทุนน้อย มันลงทุนแค่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท เราไม่ได้มีเงิน สามล้านเพื่อไปซื้อร้านสะดวกซื้อมาเป็นของเรา เราจึงมาทำแบบนี้แต่สามารถสร้างระบบได้ตอนนี้ผู้นำนะครับผู้นำที่ทำธุรกิจ Rich One Two Nine สามารถมีรายได้วันละ หมื่นห้าพัน วันละ หมื่นห้าพัน นะครับไม่ใช่ว่ากระจอกก็ค่อยนะวันละ หมื่นห้าพัน นะครับ คุณทองเอกโคสาพี่ดาด้าตอนนี้วันละ หมื่นห้าพัน และอีกหลายคนกำลังตามไป ผมก็ตั้งใจว่าจะตามไปคำว่าวันละ หมื่นห้าพัน คือได้ทุกวันเดือนหนึ่งสามสิบวันก็ประมาณ สี่แสนห้าหมื่น เดือนละ สี่แสนห้าหมื่น เราทำงานปีหนึ่งนะครับทำงานประจำแต่ โค้ชทองเอกโค้ชสาพี่ดาด้าทำมาแค่หนึ่งปี จากวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาจนถึงปัจจุบัน นะครับได้รายได้เดือนละ สี่แสน กว่า มาหลายเดือนแล้ว จนสามารถซื้อรถซื้อบ้านได้นี่จากการทุ่มเทของเขาปีหนึ่ง แล้วเราทุ่มเททำงานประจำปีหนึ่ง ได้สี่แสน สองปีได้ได้แปดแสนแต่ไม่เหลือเพราะว่ามันใช้หมดไปใช้หมดไปถูกต้องไหมครับนี่คือธุรกิจนะครับที่สร้างได้สร้างอนาคตได้ต้องส่งต่อให้ลูกหลานได้ นะครับเขาทุ่มเทปีหนึ่งเราก็ทุ่มเทไป เราทุ่มเทบอกต่อไปเรื่อยๆ นะครับเพราะเราไม่ได้หลอกใครก็ทำไปเรื่อยๆถ้าเราอยากทำไปเรื่อยๆเราก็ได้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเราทำจริงๆมุมานะจริงๆนะครับเขาทุ่มเทปีหนึ่งแล้วเขาได้ วันละหมื่นห้าเดือนละสี่แสนห้าคุ้มไหมครับ ถ้าคุ้มมันเป็นธุรกิจที่น่าลงทุนอย่าลืมนะครับติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณนะครับว่า เราจะสามารถสร้างระบบของตัวเองได้ เขาให้เรา ให้ธุรกิจเราติดตัวมาหลังจากเรากินสินค้าแล้วดี นี่คือสิ่งที่ ธุรกิจเครือข่ายสามารถสร้างให้คน เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น นะครับเชิญชวนนะครับมันไม่มีความเสี่ยงเลยสักนิดเดียวสรุปเลยนะครับ Rich วันทูไนน์ไม่มีความเสี่ยงเลยทั้งนิดเดียวลงทุนสามร้อยเจ็ดสิบห้าคุณแนะนำคุณได้แล้ว ค่าแนะนำคุณจับคู่คุณได้แล้วค่าบริหารทีมเพราะฉะนั้นมาร่วมธุรกิจกันครับคุณยังมีโอกาสคนตอนนี้รหัสอยู่ที่แสนสองหมื่นกว่าคน นะครับประเทศไทยมีคนอยู่เจ็ดสิบล้านคน ถ้าธุรกิจนี้สินค้านี้มันดีตอบโจทย์คนก็ขยายไปเรื่อยเพราะเป็นสินค้าที่ดูแลสุขภาพ คนป่วยเยอะแยะคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีเยอะแยะนะครับคนเป็นอัมพฤกษ์ลุกเดินได้ก็มีนะครับคนเป็นโรคไตระยะที่ห้าไม่ไม่ฟอกกินอันนี้แล้วไตดีขึ้นก็มี นะครับคนเป็นความดันเบาหวานดีขึ้นก็มี นะครับเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ เราแนะนำก็คือ เราบอกต่อในสิ่งที่ดีๆให้เพื่อนเราแต่ถ้าเขาไม่รับมันเป็นเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น สรุปเลยนะครับว่าธุรกิจ Rich วันทูไนน์เป็นธุรกิจที่น่าทำมากในยุคโควิด ที่เราไม่สามารถออกไปไหนได้ไปพบปะผู้คนได้แต่เราสามารถสร้างรายได้จากที่บ้าน แนะนำครับชวนเพื่อน เข้าร่วมประชุม ทุกวันตอนเช้าเจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงตอนเย็นทุ่มหนึ่งถึง สามทุ่ม นะครับจะมีเรื่องดีๆของผู้แชร์ประสบการณ์ของเอ่อ ข้อมูลของบริษัทว่ามันมีที่มาแบบไหนทำไมมันดีจังมันเป็นงานนวัตกรรม นะครับอินคาโอเมก้าออยล์เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่ท่านด็อกเตอร์วิจัยวิเคราะห์มาเพื่อดูแลครอบครัวเพราะฉะนั้นการดูแลครอบครัวเขาจะเอาสิ่งไม่ดีมาให้ครอบครัวเหรอครับเอาสิ่งไม่ดีมาให้แม่มาให้ลูกเขาเหรอใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาวิจัยมาเพื่อสังคมด้วย นะครับเพื่อพ่อแม่และสังคมได้ประโยชน์นี่คือสิ่งที่ Rich วันทูไนน์ทำให้กับสังคมในยุคนี้ยุคโควิดที่ทุกคนไปไหนไม่ได้แต่สามารถสร้างธุรกิจได้ด้วยเงินสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อย่าลืมครับ แนะนำเพื่อนชวนเพื่อนเข้าที่ประชุม แล้วเราจะมีรายได้อยู่เรื่อยๆทุกสัปดาห์ ยังไงก็มีรายได้ เพราะผมมีรายได้แล้วผมเป็นหลักฐาน โค้ชทองเอกโค้ชสาเป็นหลักฐานที่ เชื่อใจได้แน่นอนว่า เขามีรายได้วันละหมื่นห้าจริงๆนะครับสิ่งสำคัญรถที่เขาออกป้ายแดงบ้านที่เขาทำใหม่ทุกอย่างที่ เขาทำมีรายได้จากธุรกิจนี้เชิญชวนนะครับสำหรับ ติดต่อเลยนะครับสำหรับใครที่ส่งคลิปนี้ให้คุณ นะครับติดต่อสมัครกับเขาเลยสมัครฟรี นะครับสมัครฟรีไม่ต้องรักษายอดซื้อหนึ่งขวดมีธุรกิจอยู่ในครอบครัวตลอดไป สวัสดีครับเจอกันที่วันละหมื่นห้าทุกคนครับ